ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมในวันนี้นะครับเรามีคอนเทนต์สุดพิเศษนั่นก็คือนะครับวันนี้เราจะทำการชำแหละการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว RX 570 4 GB นะครับผมเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมแล้วก็ทำการนะครับขันน็อตถอดซิงค์พัดลมนะครับผมที่ระบายความร้อนของการ์ดจอออกก่อนแล้วกันนะครับผมก็ทำการถอดออกมาเลยนะครับผม เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับผมก็จะปรากฏเห็นนะครับเป็น2ชิ้นนะครับผมก็จะมี1ชิ้นที่เป็นบอร์ดนะครับผมที่มีชิปการ์ดจออยู่แล้วก็อีก1ตัวก็จะเป็นในส่วนของซิงค์ระบายความร้อนนะครับผมก็จะมีในส่วนของ heat pipe แล้วก็พัดลมนะครับผมก็ตอนนี้ก็แยกออกมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูส่วนที่เสียหายของการ์ดจอตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือนะครับชิปการ์ดจอนั่นเองนะครับผมซึ่งผมได้ส่งซ่อมไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่านะครับทางร้านบอกว่าชิปการ์ดจอแตกนะครับผมไม่สามารถซ่อมได้นะครับผมก็ต้องเสียค่าตรวจสอบไปนะครับเป็นจำนวน400 บาทแล้วก็ส่งกลับมานะครับผมตัวนี้ก็เป็นส่งไปตั้งแต่ปี65นะครับผมก็ นั่นแหละครับปรากฏว่าการ์ดจอตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป